เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันตาวัวมันตาควายเมา
กราบสวัสดีพี่น้องชาวชุมชนวัดกล้าชอุ่มทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน พศ 2563 เวลา 8:30 น.ถึง 15 นาฬิกาขอเชิญไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งณศาลาชายน้ำวัดกล้าชอุ่มโปรดเลือกทีมกล้าชอุ่มพัฒนาเบอร์ 2 นำทีมโดยเจษฎาพรเด็ดดัดหรือครูเบียร์ ผู้สมัครประธานชุมชน ผู้นำรุ่นใหม่กล้าคิดกล้าทำกล้านำกล้าพัฒนาโปรดเลือกเบอร์ 2 เบอร์ 2 ครับท่าน
มันออกมาหมด มันตาวัวมันตาควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันตาวัวมันตา